ต้นบักเชอรี่โอ้ย พี่นาดกดกเด้อ เบิ่งเป็นน้ำแข็งเบิด แต่ว่าต้องใส่จั่งซี้จ้ะ กันลื่น มันสิอยู่ ย่างออกกำลังกายมาสูดอากาศ สะเทือนแน่เด้อ <laughs> ไม่ไกลหนาว <laughs> นี่แหละจ้ะ น้ำแข็งเกาะ ต่อไปอะหม้องนี้ก็สิหิมะขาวไปเบิดแหละ รถก็สิเกตหิมะทางย่างเลยล่ะ ใบไม้หล่นหมดแล้ว ดูพระอาทิตย์ตกดิน จะว่าสิหมุนไปทางใดแน่พระอาทิตย์ <laughs> ทางบ้านคนอยู่ถึงๆ เป็นสั่นเป็นสั่นอยู่เลยเนี่ยจ้ะ ดูความงามของเธอ เกรดหิมะ <laughs> ใกล้สิคริสต์มาสแล้วเนาะจ้ะมื้อนี้วันที่สิบเอ็ด คริสต์มาสวันที่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกสามวันนี่แล้ว ปีใหม่บ้านเพิ่น แวบๆก็สิ้นปีแล้วเนาะจ้ะเนาะ เป็นน้ำแข็งเลยพี่น้อง หนาว เอาความเย็นความ นั่นไปฝากพี่น้องบ้านเฮาเด้อ นกหนูก็อยู่ได้เนาะ หนาวก็รอไหม อยู่ข้างนอก ต้องใส่ถุงมือ ใส่ชุดอุ่นจั่งซี้นะจ้ะ มันค่อยอยู่ได้ หนาว ใส่ถุงมือ ใส่หมวก ใส่รองเท้าสูงสูง ไม้เมืองหนาว <laughs> ขุนทางไปเก็บปลาเห็ดแม่ไก่ ว่าไกล ว่าไกลจากบ้าน <laughs> ป่าไกลบ้าน ผักเสียนฝรั่งอะป้านั่นล่ะ หาเก็บเอาไปคั่นส้ม เอ้ย น้ำแข็ง ปวดมือแหละ เพิ่นจะเอากรวดมาโรยจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ กรวดโรยถนนกันลื่น แต่มันก็เหมือนคือเก่า มันเป็นน้ำแข็งหมด หม้องนี้เห็ดขึ้นเสยเด้ อยู่ข้างนี่เห็ดเหลือง <laughs> เห็ดเหลือง เห็ดหมอก เปลี่ยนฤดูไป มันก้อนน้ำแข็ง โทษเด้อจ้าเด้อ ก้อนน้ำแข็ง <laughs> หนาวแฮง สวัสดีนอริเกคือละอพาร์ตเมนต์ สางอยู่น้ำไหลเขา เด็กน้อยลงเรียนแล้วบ่ายสอง ว่าแต่เลยตัวมันได้บอกมันอย่างหนาว <laughs> นี่แหละจ้ะหมองอยู่หมองเศร้า ย่างขึ้นมันนี่ก็เป็น ถนนใหญ่ ไปชี้ไปออสโล ไปทางรถไฟมาซื้อของ มันไปได้หลายทางทะลุกันไปเบิดแหละจ้ะ ให้รู้หน้ายางก่อนเถอะ ต้องย่างออกมาสูดอากาศ แล้วดีเด้อจ้าเด้อ นี่แหละชีวิตเมืองนอกเมืองนา <laughs>